เฮ้ยเจอแล้วได้ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงปึ๊บ ปึ๊บเย้
หมดยังอ่ะปุ๊บ
เฮ้ยอันนี้อ่ะอันนี้ ปึ๊บเจอ เย้ <laughs> เริ่มไล่ทุบทุกอันแล้วอ่ะเอ้ยผ่านไปหมด
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Hide and Seek
Hide and Seek
Easy
Easy
<laughs> เฮ้ยพี่เอกเรามีนี้ด้วยเรามีค้อน
เฮ้ยทำไมพี่เอกถือค้อนน่ะ
เรามีค้อนเรามีค้อน
เฮ้ยพี่เอกเป็น seeker
เฮ้ยเรามีค้อน
มาได้เสียเลยงานนี้
ได้แล้วได้แล้วพี่เอกดูดิโอ้ค้อนเรืองแสงอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
นี่มันค้อนทอชัดๆพี่เอกกระทุบ
สุดยอด มาแล้วมาแล้ว
พี่กระทุบพี่กระทุบพี่กระทุบทุบทุกคนไหนใช่หรอ
ตรงไหนล่ะนี่ไง ปัก ใช่ไหม ใช่ไหม
เขาต้องเป็นตัวละครอะไรหรือเปล่า
นี่ไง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 แตงโม
แตงโมหนีใช่ไหม
แตงโม
แตงโมเหรอฟิง
ไข่ไข่ตุ๊กตา
ฟิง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 
ลูกตา
กลายเป็นลูกกระตาเหรอนี่แน่นี่แน่ทำไมตีไม่ได้อะ
เราทุบยังไงอ่ะเราตีไงอ่ะเราตีไม่ได้อ่ะนี่ไงเจอแล้วนี่ไงนี่ไงตีกบกบกบ
ตีกบกบ ไปไหนแล้ว นี่
โอ้ยมาด้วยแล้ววะ
โหเปลี่ยนไปทั่วเลย
แล้วเราตียังไงอ่ะพี่เอกเราตียังไงอ่ะอ๋อกด C
นั่นน่ะดิ เอากด C ตีเหรอ
กด C ตีอย่างงี้
โหเอ้ย เอ้ยไม่โดน
โอ้ยไม่โดนอ่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น อันนี้อะไรอ่ะ โป้งโหตีผิดมีเครื่องหมายโกรธด้วย เดี๋ยว
ปึ๊บนี่ได้แล้ว เฮ้ยพี่ฝนเก็บเพชรได้
เก็บเพชรอะไรอ่ะ
<laughs> เก็บเพชรเมื่อกี้ได้อ่ะดูดิ
เฮ้ยพี่เอกเห็นอะไรเนี่ย
เห็นไรอ่ะเห็นไรอ่ะ
ตีโป้งเขาให้เรียบร้อยพี่เอกเจอน้องอลิส
ได้แล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วได้ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงปึ๊บ ปึ๊บเย้
หมดยังอ่ะ
นี่ไงปึ๊บ <laughs> โดนนี่เฮ้ยชั้นบนมีเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน
ตีโดนด้วยเหรอ อยู่ไหนกันนะ
มีชั้นบนเปล่าเฮ้ยชั้นบนมีเปล่าดูดิ
เขาจะหนีขึ้นชั้นบนกันเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องแอบดูก่อนไง เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นอะไรอ่ะแอบซ่อนเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมแตงโม
ลูกโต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 
ทำไมแตงโมตีไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนซ่อนอยู่อ่ะตอนนี้3 คนน่ะ
3 คนเลยเหรอ
ใช่3 คนเลยอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหน
เราจะรู้ได้ไงอ่ะนมอันนี้แหละลองดูดิ
ลองทุบไปก่อน
กดแป้งเฮ้ยผิดอ่ะ
ทุบไปก่อน
ไม้อันนี้ล่ะ
ทุบ
แป้ง
ไม่โดน
ผิด ทำไงดีอ่ะ
ทุบไม่โดน
หาไม่เจออ่ะ
ไม่มีนะเนี่ย
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ทุบ
ลองดูสิ
ทุบ
ปึ๊บโอ้ยผิดอ่ะจะตายแล้ว
ทุบ
เฮ้ยอันนี้ล่ะอันนี้ ปึ๊บเจอเย้
ทำไมพี่ฝนเจออะ
เฮ้ยเจอพี่ฝนแบบใช้วิธีการสุ่มอันนี้ลองดูปึ๊บโอ้ยไม่ใช่
โหอันนี้เจ็บตัว
สตรอเบอรี่นี้น่าสนใจสตรอเบอรี่นี้น่าสนใจป๊าบ
โอ้ โอ้โหนี่ตรงนี้พี่เอกตีมาเอ๊ะทำไมมีขนมเค้กอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เฮ้ยมันมีหัวใจอยู่ตรงนั้นพี่ฝนเก็บก่อนพี่ฝนเก็บ
อ้าวหัวใจเก็บได้ด้วยเหรอ
โถ่ไอ้เบกตึง
ไม่ใช่อีกแล้วอ่ะ
ดูดิ
ไม่ใช่อีกแล้ว
แพนด้าไม่ใช่อ่ะดูดิ
ไม่ใช่อีกแล้ว
เออหาไม่เจออ่ะอันนี้เปล่า
ก้อนหิน ก็ไม่ใช่หินก้อนนี้ก็ไม่ใช่
อันนี้อ่ะ
ใครกันแน่เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้หมวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ใช่อ่ะจะตายอยู่แล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้ว
เหลือใคร
โอ้ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะเหลือ2
ออกมา
คนน่ะ
ผิดอีกแล้ว ผิดอีกแล้วโอ้โห
แป้ง
เพียกตีไม่โดน
ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ
กล่องนมเอ้ยโอ้
โอ้ยโธ
กระโดด่ให้เห็นด้วย
มาแล้วเฮ้ยเราต้องเป็นคนซ่อนเหรอ
เราต้องกด F ต้องกด F แล้วกลายเป็นของ
กด F แล้วกลายเป็นสองเป็นของเหรอเดี๋ยวพี่ฝนไปชั้น 2ดีกว่า
ใช่ นี่พี่เอกจะมาอยู่กับไอ้นี่
ไปชั้น2ดีกว่า
พี่เอกอยู่กับหมีแพนด้าดีกว่า
4 3 2 1เป็นนม
อันตราย
เป็นนม
มาแล้วมาแล้วอุ้ยมีคนเข้ามาแถวนี้แล้ว มีคนวิ่งแล้วมีคนวิ่งแล้ว
แอบก่อนเป็นต้นไม้
มีคนวิ่งมาแล้วมีคนวิ่งมาแล้ว
พี่ฝนเป็นต้นไม้
เปียกเป็นก้อนหิน
พี่ฝนเป็นต้นไม้ก่อน
เฮ้ย มีหัวใจหล่นลงมา
ใช่ใช่พี่หัวใจหล่นลงมา
เดี๋ยวพี่เอกรอจังหวะแล้วพี่เอกก็มา
พี่ฝนเป็นชั้น2เรามาอยู่ชั้น2
แอบมา
เฮ้ยมีคนขึ้นมาเปล่า เฮ้ยมีคนขึ้นมาแล้ว
มีคนไม่ยอมไปจากตรงนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว
น มวิ่งหนีนมวิ่งหนี
เฮ้ยมีเพื่อนขึ้นมาแล้วอะเฮ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอก โดนตีหัวแตกเลย <laughs> อุตส่าห์แอบจนเนียน โธ่ ตาย
พี่ฝนแอบเป็นต้นไม้ดูดิ
ฮะเต็มหัวเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องพันทุบดอกกุหลาบอ่ะดูดิเฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยทุบทุกอันเลยอะ ไล่ทุบทุกอันเลยอะ ทำไงดีอะ ไล่ทุบทุกอันเลยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมพี่ฝนยังไม่ตาย แหมเข้ามุม โอ้โห
โอ้ยโอ้ยแล้วเราต้องอยู่ที่เดิมอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาสังเกตได้ไง
ดูทำ
โอ้ยตื่นเต้น
ยืนเฉยๆก็ชนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเหลือเวลาอยู่อุ้ยแบบตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรกันเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยวิ่งกันใหญ่เลย
เรายังคงเป็นไม้ไผ่อยู่เฮ้ยมาอีกแล้ว โบนัส โบนัสมาอีกแล้วว่ะ
โบนัสมาอีกแล้วอันนี้ใครเนี่ยอันนี้คนใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยน้องพันนี่นะพี่เอกน้องพันขึ้นมาแล้ว
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้คือออโต้
อุ้ยฝั่งนู้นทุบกันอุ้ยทุบทุกอันเลยอะเขาไล่ทุบทุกอันเลยอะมาแล้วมาแล้ว
โดนแน่นอน กระโดดหนีเฉย แต่ก็โดนทุบเปล่า
โถ่ เฮ้ยทำไมพี่เอกเข้าไปแล้วอะ
ก็คอพี่เอกเป็นของอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนก็เป็นของเหมือนกัน เดี๋ยวจะ F ก่อนจะ F แล้วจะ F แล้วลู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  F แล้ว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 3 2 1 F
แล้วก็โผล่มาแล้วก็ไล่ทุบกันใหญ่เลย เดี๋ยวแล้วต้นไม้วิ่งหนีทำไม <laughs> ต้นไม้วิ่งหนีเฉย
แอบตรงซอก
ไปแล้วจ้า F F เราวิ่งหนี F
เฮ้ยเบียกทำไมพี่ฝนสั่นได้ เป็นกล่องนมเป็นกล่องนมกล่องใหญ่ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปียกเป็นขวดนม
เอ้ยเอ้ย
อ้าวโถ่เอ้ยอุตส่าห์วิ่งมาแอบ
โอ้ยพี่ฝนเป็นกล่องนม
อุตส่าห์เงียบๆแล้วอ่ะโดนเลยอ่ะเต็มหัวเลย
โอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครสนใจกล่องนมใหญ่ๆกล่องนี้บ้างเลยเหรอ
อยู่ใต้บันไดไง
ใช่เราต้องหามุมแอบให้มันแบบเนียนๆหน่อยพี่เอก มีหัวใจตกลงมา เราสามารถเก็บหัวใจได้เปล่าอ่ะ
ทำไมพี่เอกตายบ่อยแท้
อุ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย ทำไมคนนี้เขากระโดด slow motion นะ
มาแล้วอ่ะ
ทำไมโบนัส
มาแล้วอ่ะเฮ้ยหุยเขาขึ้นไปชั้น2อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ ทำไมมีโบนัส2โบนัส
เดี๋ยวเฮ้ยหูเดี๋ยวทุกคนขึ้นไปชั้น2เดี๋ยวนะไม่มีใครสนกล่องนมเฮ้ยได้อยู่ พี่ฝนเงียบๆหน่อยจอดใจไม่ค่อยดี
โดนตียังไง
<laughs> ยังไม่โดนแอบอยู่
แกงชุดนอน
แอบเนียนมากอะตอนเนี้ย ไม่มีใครหาเราเจอ <laughs> เพราะเราแอบอยู่ใต้บันไดทุกคนมาแล้วเฮ้ย พี่ฝนเงียบๆนะโอเคจอร์จเงียบๆเงียบๆ
เพกมาดูคนโดนทุบดีกว่า
<laughs> อุ้ยอุ้ยเขาโดนทุบแล้วว่ะเพื่อนโดนไล่ตีเอ้ยเอ้ยไปที่อื่น <laughs> เฉียว เฉียวไปนิดเดียว
เป็นเกมที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากแค่เป็นกล่องนมเฉยๆอ่ะพี่ฝนขี้โกงอ่ะ
กล่องใหญ่มากขอบอก อีก40วินาทีเว้ยจะมีมาทุบเราไหมอะ ทุบแล้วเริ่มไล่ทุบทุกอันแล้วว่ะดูดินั่นน่ะดูดิเริ่มไล่ทุบทุกอันแล้วว่ะเอ้ยผ่านไปหมด
พี่เอกสงสัยอะทำไมหลายๆคนหายไปอะฟิงหายไปไหนแล้วเนี่ย
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย มาแล้วมาแล้วแอบอีกแล้ว อุ้ยทำไมเราแอบบ่อยจังเลยอ่ะ ทำไมเราไปแอบบ่อยจังเลย
พี่ฝนเนี่ยไม่น่าไว้ใจที่สุดเนี่ย
อะไรนะพี่เอก โอ้ยพี่เอกเป็นคนหาเหรอ
ไม่น่าไว้ใจสุดๆแล้วพี่ฝนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ เอ
เราจะเป็นอะไรดี โอ้ไม่พี่เอกก็หาพี่ฝนเจอดิ
เจออะไรพี่เอกไม่เคยมองเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เคยมองอะไรพี่เอกก็แหละมากันยังอ่ะ
กล่องนม
มากันแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่น่ายืนอยู่อย่างนี้
มากันแล้วอ่ะ
อ้าว ตรงนี้มันไม่มีของเลยเหรอ ไม่มีของ
มาแล้วอ่ะ มาแล้วทุกคนมาแล้วดูดิ
นะ <laughs> ใครเนี่ยใครเนี่ยใครใคร
ไอ้ เดี๋ยวนั่นไง
ใครใครใคร
มาแล้วว่า
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนยืนอยู่เฉยๆอะไม่ยอมหา
ทำไมเนียนมากเลยอ่ะ
ดูดิเพื่อนยืนอยู่เฉยเลยอะ
น่าสงสัยนะเนี่ยเนี่ย
เราจะไปแอบซอกไหนได้เนี่ย เฮ้ยมาแล้ว
นี่โบนัสนะ
โอ้ ไล่ทุบทุกอันเลยอะพี่เอกอย่าขี้โกงนะ
อยู่ดีก็ขยับ
พี่เอกอย่าขี้โกง ก่อน
ไม่ใช่ฮะ ปัง ไม่โดน
เฮ้ย
ไอ้แตงโมลูกนี้คุ้นๆนะเนี่ยแต่น่าจะไม่ใช่
เฮ้ย
นิดนึง
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> หมดยังเนี่ย
อ๋อเอ้ย เฮ้ยเราเป็นคนซ่อนอีกแล้วว่า เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วอะต้องรีบขึ้นข้างบนชั้นสองมาแบบมันมีโอกาสแบบ ไอ้นี่น้อยไงแต่ว่า
F หน่อย F หน่อย F หน่อย F
เราก็ต้องแบบ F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  แถวนี้ก่อน
เอาพี่เอก F ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย มาแล้วอะมาแล้วอะมาแล้วโอ้ยอย่ามาทางนี้ โอ้ย
พี่เอก F ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ็ดคู่เลยเฮ้ยอย่าโถ่เอ้ยโหพี่เอกเพื่อนมาแอบตรงพี่ฝนน่ะเราก็แบบ เฮ้ย
เฮ้ย
โดนไล่ตีอ่ะดูด
วิ่ง วิ่งเฉียดิหน้าพี่เอกไปนิดเดียว
โหเสียดายเลยเอาแล้วเพื่อนตรงนี้เป็นช็อกโกแลตได้ไงเนี่ย
โอ้ อ่ะแล้วทำไมช็อก <laughs> เฮ้ยออกได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวออกได้ไงอะดูดิดูตรงนี้ดิ
ไอ้นั่นเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวิ่งหนีด้วย <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ชนะอะดิ
ไอ้เพื่อนเป็นเค้กช็อกโกแลตเฉยเลยอะดูดิโอ้ น่าอร่อยมากไอ้ดูดิเฮ้ยดูไล่ทุบกันเต็มเลยอะดูดิ
เราจะทุบยังไง
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เค้กช็อกโกแลตไปไหนแล้ววะพี่เอก หายไปแล้วว่ะ
<laughs> เค้กช็อกโกแลตที่แสนอร่อย
หายไปแล้วว่ะ
หนีออกมาข้างนอกด้วย
บ๊ายบายจ้าทุกคน
บายจ้า